คุณผู้ชมครับ เรายังอยู่กับน้องๆแชมป์รองแชมป์เดอะสตาร์ของเราแกงส้มแล้วก็นี่เลยน้องโดมนะครับและตอนนี้เรากำลังนะฮะนั่งอยู่กับอีกหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่มหล่อคนหนึ่งแล้วที่เขาเคยอ้วนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมน้องเนยนั่นเองอิทธิมนต์นะครับบุญยรัตน์รัตรัตพันธ์ใช่ไหมฮะ
รัตพันธ์
นะครับซึ่งคุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้โอ้โหหนักมากร้อยเท่าไหร่นะฮะ
ร้อยสี่สิบกิโล
หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลลดลงไปเจ็ดสิบกิโลตอนนี้เหลือหกสิบ
หกครับหกสิบหก
ถามเลยเนยทำได้ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยดีกว่า
ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าเนยเป็นคนที่ชอบกินมากครับแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าทำได้โดยการที่อ่าเราต้องรู้ครับว่าเราต้องเริ่มตรงไหนครับแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการเริ่มครับแล้วก็ก็แค่เริ่มมันครับแค่แค่เริ่มมันใช้ใจเราสู้กับมันครับแค่นี้ครับ
ครับ ครับ ใช้ใจเราสู้กับมันนะตัดสินใจทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ตัดสินใจทันทีเลยครับก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นคนชอบกินครับแล้วทานเยอะมากแล้วพอพอเราทานเยอะแล้วอ่ามีวันหนึ่งผมนอนอยู่แล้วก็รู้สึกป่วยครับก็คือแบบหายใจไม่ออกครับแล้วผมก็เริ่มเลยวันรุ่งขึ้นผมก็เริ่มเลยครับ
ครับ อืม โดมแหละตอนที่เข้าบ้านเดอะสตาร์ตัดสินใจว่าจะลดได้ไหมหรือว่าตอนนั้นคือมันต้องทำงานหลักแล้วมันลดไปเอง
ก็ตัดสินใจลดด้วยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องใช้ร่างกายแบบซ้อมนู่นซ้อมนี่อะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าน้ำหนักตัวเราเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนกับแบกภาระเยอะอะไรเงี้ยครับก็พยายามทอนๆมันลงไป
ครับ ครับ อืม แกงส้มเราต้องลดกับเขาด้วยไหมเอ่ย
ต้องลดครับ
แต่ต้องลดอีกเหรอ
ใช่ครับต้องลดครับ
นี่นี่ยังไม่ผอมอีกเหรอ
เอาต้องผอมกว่านี้ครับ <laughs>
อ้าวล่ะ ฟังวิธีการลดน้ำหนักของคุณเนยหน่อยดีกว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่แปดเดือนเท่านั้นคุณมีหลักการยังไงบ้างครับเนย
อ่าวิธีการลดน้ำหนักของเนยก็มีอ่าอยู่ห้าอย่างครับก็คือง่ายมากๆครับอย่างแรกก็คือเปลี่ยนนิสัยตัวเองครับ
ครับ ครับ
มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยอ่าทั้งหมดของตัวเองนะครับเช่นการกินการใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็อ่าอย่างที่สองก็คือออกกำลังกายครับ
ครับ ครับ
ออกกำลังกายในเริ่มต้นถ้าอย่างตอนที่ร้อยสี่สิบถึงร้อยยี่สิบครับก็
คุณออกกำลังกายยังไงวิ่ง
อ่าตอนแรกว่ายน้ำก่อนครับเพราะว่าวิ่งไม่ไหวก็คงจะเจ็บเข่าถ้าถ้าต้องวิ่ง
แต่เป็นเหมือนผมนะถ้าลงสระใช่ไหมโดมคือเราจะรู้สึกว่าเราขี้เกียจอะว่าไปผ่านเดียวก็รู้สึกเบื่อแล้วทำยังไงให้มันไม่เบื่อล่ะฮะ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าต้องมีใจครับถ้ามีใจเราก็จะสู้กับมันครับเพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้เราเราทุกข์แค่ไหนครับแล้วเราจะไปถึงความสุขตรงนั้นได้เราต้องมีใจ
เออ แล้วเราจะไม่กลับไปทุกข์กับความอ้วนอีกแล้ว
ใช่ครับไม่กลับไปทุกข์
พอลดลงมาสักนิดนึงคุณเปลี่ยนจากการว่ายน้ำเป็นการ
เป็นวิ่งครับก็อ่าผมวิ่งวันละสองชั่วโมงครับแล้วก็
เออ วันละสองชั่วโมง
อ่าใช่ครับเพราะว่า fat จะเริ่ม burn ตอนประมาณอ่าสี่สิบนาทีครับ
โอ้แบบห้านาทีเราก็ไม่ไหวแล้วนะโดมนะ
แล้วก็ วันละสองชั่วโมงครับ
ใช้หลักการเดียวกันคือต้องนึกถึงเป้าหมายไว้
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็คืออ่าเพ่งที่เป้าหมายครับแล้วก็คืออ่าโฟกัส
ต้องฟังเพลงไหมถามนิดนึงเวลาวิ่ง
อ่าผมดูรายการทีวีตอนเย็นครับแล้วก็
วิ่งไปออกวิ่งอยู่กับที่
อ่าใช่ครับแล้วก็วิ่งอยู่กับอ่า treadmill
พี่นึกว่าวิ่งในสวน ออกวิ่งบนลู่วิ่ง
ใช่ครับวิ่งบนลู่วิ่ง
หลักการที่สามคือ
อ่าหลักการที่สามคืออ่ากินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงครับแล้วก็
ครับ ไม่ได้ตัดคาร์โบไฮเดรตแป้งก๋วยเตี๋ยวเส้น
ไม่ตัดครับเพราะว่า ไม่ตัดครับเพราะว่าถ้าตัดจะทำให้เราโหย
โหย
ใช่ครับ
หลักการที่สี่ครับ
อ่าคือการที่เรา อ่าไม่ตามใจปากครับ
ยังไงยังไง
ก็คืออ่าเราต้องแยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
แยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
ใช่ครับ มันไม่เหมือนกัน
แกงส้มปกติหิวหรือว่าอยาก
ปกติส่วนใหญ่จะเป็นอยากครับ
อยาก <laughs> โดมล่ะโดมล่ะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างผมก็เหมือนโดมเลยแยกยังไงครับเนย
อ่าก็คืออย่างเช่นอ่าถ้าเวลาเราหิวใช่ไหมครับเราต้องแยกแยะว่าอ่าคุณกินไปแล้วหรือยังถ้าคุณกินไปแล้วคุณสมควรพอได้หรือยังครับถ้าคุณพอแล้วแสดงว่าสิ่งที่มันเกินไปกว่านั้นนะครับคือความอยากครับอย่างเช่นส่วนมากคนเราจะเป็นความอยากมากกว่าครับอย่างเช่นเวลาเราไปอ่าพารากอนเราจะดูว่าวันนี้เราไปกินฟูจิเบอร์เกอร์คิงหรือว่าเราจะไปกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ เออ ครับ เออเราอยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราเพ่งเป้าหมายไปเพราะเราต้องคิดก่อนว่าเราอยากไปกินอะไร
เออ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าหิวคือเรากินอะไรก็ได้ครับหมูปิ้งข้างถนนเราก็กินได้เพราะว่าเราแค่เดินไปหิวซื้อกิน
เนี่ยแต่นี่มันปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยพวกเราพี่น้องชาวไทยนะก็คือว่าเฮ้ยเย็นนี้ไปกินอะไรกันดีกินร้านไหน
อ่า
เราจะไม่พูดเลยว่าไปกินตอนกี่โมงและกินอะไรหรือทำอะไรเราจะเน้นเลยว่าเราจะกินอะไรก่อนนะความอยากมันจะคลืบคลานเข้ามาก่อนนี่คือหลักการที่สี่
ใช่
แยกแยะให้ถูกระหว่างความอยากกับความหิว
ครับ
ขอให้เน้นว่าจะต้องหิวแล้วค่อยกินไม่ใช่แค่อยากกินเท่านั้นนะครับอันดับห้าคือ
อ่าอันดับห้าคือภูมิใจในตัวเองครับผมพูดเสมอในอ่าเฟซบุ๊กของผมครับแล้วก็ในแฟนเพจว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองครับให้คิดว่าเราคือคนที่หล่อสวย
ครับ ครับ
แล้วก็กำลังจะผอมครับอย่าได้สนใจในคำสบประมาทของคนอื่นครับเพราะว่าถ้าเราชนะใจตัวเองแล้วครับเราก็จะชนะคนที่สบประมาทเราด้วยครับถ้าเราแพ้เราก็เป็นแค่คนยอมแพ้คนขี้แพ้คนหนึ่ง
ครับ ครับ อืมนะครับคุณได้ชนะใจตัวคุณเองจริงๆนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับเนยด้วยนะครับ ผมแกงส้มนะฮะแล้วก็โดมจะนำไอเดียของคุณไปประยุกต์ใช้อีกนะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากผอมๆสาวๆกรี๊ดเยอะขึ้นไหมครับคือสาวๆมีเยอะขึ้นไหมในชีวิต
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
เออ นะฮะต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับเมื่อเราลดความอ้วนปุ๊บแล้วเนี่ยความมั่นใจมันก็เกิดขึ้นในบันดลนะเพราะว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้
ใช่
สมัยก่อนใส่เสื้อผ้าได้ข่าวมีแค่หก หกชุดใช่ไหม
อ่าจริงๆมีแค่ห้าชุดครับ
ห้าชุด
เพราะว่าอ่าหาซื้อเสื้อที่ไทยไม่ได้ครับก็คือจะใส่เสื้อตอนที่อยู่อเมริกาครับก็คือเป็นเสื้อ
เออ นะครับ
Triple เอ็กซ์ แอล
โอ้ Triple เอ็กซ์ แอล เลย
ครับ
นะครับ
Triple X
ก็ขอให้โชคดีหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหกสิบสามกิโลตอนนี้ตอนนี้หนักเท่าไหร่นะ
หกสิบหกครับ
หกสิบหกมีเป้าหมายจะลงอีกไหม
ครับ อ่าอีก สองสาม โลครับประมาณหกสิบสามจะได้หล่อเหมือนพี่วูดดี้
เออ เอาล่ะโดมล่ะมีเป้าหมายไหมจะกี่โลเดี๋ยวพี่จะได้กลับมาชั่งโดมอีก
เอาเป็นเลขเจ็ดแล้วกันครับ
เลขเจ็ด เจ็ดสิบแล้วกันไหม อ่าอีกสักให้สักห้าเดือนแล้วกัน
โอเคครับ
โอเคไหมแกงส้มล่ะ
ผมขอเหลือสักหกสิบห้าแล้วกันครับ
หกสิบห้าแล้วกัน
ฮะ
นะคราวหน้าจะกลับมาชั่งกันใหม่หมดทุกคนเลยนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับเราไม่เจอกันวันแรงงานเรากลับมาเจอกันใหม่วันพุธแปดโมงตรงทางช่องเก้าวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับขอบคุณมากครับที่ส่งมาดูเราครับ